ดึงมันเข้ามาแล้วนะเข้าเหยื่อมันเข้าเหยื่อพี่แล้วเห็นปะ กินปลาลุม
เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆ
ปลาพรมก็มาดู ปลาพรมไซโล ปลาพรมก็มานะแพนนุนะปลาพรมก็มี
นานุท่าแหละ กับแดกเสดิร์ดวันนี้ ลง6 คันพอ
ไม่กินแดกเสด็จอย่างเดียว น้ำบอกมัน ยอม
มาแล้วครับปลาเนื้ออ่อน โอเค สู้ต่อไป
คาเคชิ ตายเลยเบาไอ้โน้ต
กี่ กิโล
ประมาณ2 โล
มันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ
เมื่อกี้ หนูพุกอัดสวายขึ้นมา2 โลกว่า เดี๋ยวผมต้องเอา มากกว่าเอา10 โล เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้มากินก่อน
<laughs> ไม่ไหวเลยว้าวุ่นเลยตาสว่างเลยเนาะ
วันนี้หนูพุกหมาน เดี๋ยวรอดูผมมั่งเดี๋ยวดู10 โล10 โล
อะไร10 โลตีเหยื่อไปหมดแล้ว10 โล
เหยื่อน่าจะหมด10 โลอ่ะ
จริงหรอ
จริงเลยยอดมา
มันไม่ได้อยู่ทางนั้นอยู่ทางนี้ดูมันค่อมอ่ะ ตักเองสิ
ไปไม่ยอมไม่ยอม ไป ตักสิ โอ้โห หนักกว่า เอาหัว ตักเข้าหัว
เอาก็จริง
เฮ้ย
ไปไกลเลย
เอา ช้อนเข้าหัว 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 โอ้โห
เอาอันนั้นมาตักนะ
เนี่ย ช้อนเข้าหัว
อุ้ย เปียกหมดแล้ว
อันนี้ยาวกว่า
เอาของ
นี่นะ ตัก เออ ช้อนเข้าหัวเลย ไปแล้ว ช้อนสอง ช้อนสาม ช้อนสี่ ช้อนห้า
เอาของเขา
มาลูก ช้อนเข้าหัว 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 ช้อนเข้าไป เดี๋ยวหลุด ช้อนเข้าไป เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด
อุ๊ย เจ๊
นั่น
เจ๊มาเอาด้วยนะ มือเดียวไม่ไหว มือเดียวไม่ไหวอ่ะ
ช้อนเข้าไป
เจ๊ปล่อยมา
ปล่อยแล้ว
เอามาจับเอา ไม่ไหวอ่ะ
โอ้โห
น่ะ
ไปเลย
ไม่ได้กินกูหรอก
ทำไง
เร็วๆ จะปวดแล้ว
เฮ้ย
ไปอีกแล้ว ชี้ยังไม่อยู่
เฮ้ย ไหลไปเลยนะเมื่อกี้
เออ ไม่อยู่
หลุดเหรอ
เฮ้ย อยู่ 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 อยู่
เฮ้ย
ปลาอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห
โถ่เอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย
ชอบหัวด้วย
วุ่นวายแล้วคนเดียว ปลาอะไรเหรอ ตัวใหญ่ไหม ทำไงทีเนี้ย
ขอเกาะ
ตะขอเหรอ ไว้ตัวนิดเดียวเอง เอาสวิง สวิง ขอกัน
เอาอีกมาดิ ขอมา โอ้ยไม่ถึงหรอก
ไม่คมเหรอ
โหด โหดไป ตัวเล็กก็เกาะ เดี๋ยวว่าผมโหดนะ ผมไม่ได้โหดนะครับ
ไม่เจ็บหรอก
แต่ว่า
เดี๋ยวมันก็ได้เปลี่ยนภพภูมิแล้ว
เออ นะ เดี๋ยวว่ากันนะ อันนี้ปลาที่นี่มันกินหัวอาหารนะ แต่ว่าผมใช้แดกสะเดิดแล้วก็ผสมแซบเข้าไป มันก็เลยแซบอย่างที่เห็นนี่แหละ กลางคืนกลางวันวัดหลุดวัดหลุด กลางคืนอยู่แล้วก็ขาด
ค่อม เอาวิว โอ้
แม่งอัดไม่เข้าเลยอะ หลุดเฉยเลย
มันเข้ามาแล้วเหรอ เล่นก่อนสิ มันทำ
ร้อนด้วย
มันตัวใหญ่เหรอ
โอ้โห
สั่น สั่น ขาสั่น
ที่ลาก ลากแล้ว อะไรนะ อันนี้
ตอนนี้แก้มือเหรอ
เออ ตอนนี้แก้มือ
ยังไม่ขึ้นเลย มันจะเข้าแล้วน่ะ ไล่มันออกไปสิ
จะขอมั้ย
อุ้ย
ไปอีกแล้วนะ
เออทำไมเสียงมันน่ากลัว อุ๊ย เป้าหมายเรา 10 ตัวแล้วเรากลับบ้าน
โอ้โห
หาปลาแจกไง
ห้าตัวพอแล้ว
หาปลาแจก
ขอหลุด
ขอหลุด มันไม่อยู่หรอก
3 ที 4 ที
แต้มที่ 5 ไป
กำลังเก็บเบ็ดครับ คลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปกับแพน้าณุท่าแร่ เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมกันวันนี้ ไปแดกสะเดิดกับแซบนัว แซบสะเดิด งัดจนปวดหลัง บอกเลย แดกสะเดิดงัดสวายซะปวดหลัง นี่มันกินนะ มันกินเรื่อยๆ มันอาจจะบางตัวไม่เหมือนช่วงแรกๆ ช่วงแรกอ่ะ มันอาจจะกินจัด แต่ช่วงหลังๆมามันก็กินไม่ค่อยจัด แต่ว่ามันก็กิน แต่ผมใช้เบ็ดเบอร์เล็กลงมาหน่อย ปกติใช้ 13 14 ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น 11 12 มันก็เลยกินจัดไม่ระแวง
แล้วทำไมต้องใช้ไอเนี่ยตะกร้อวิ่งอะ
งัดเป็น 10 เพื่อให้ปลามันกินแล้วมันสัมผัสกับสายโดยตรง เพราะปลามันปลาใหญ่
จะอัดง่ายเหรอ
ถ้าใช้ตะกร้อบางทีตะกร้อมันระเบิดเจอของใหญ่เข้าไป
อ๋อ ที่เราขาดหลุดบ่อยๆแล้วเหรอ
ใช่ เก็บไว้นี่ไม่ฉี่จาน
วันนี้เรามาเอาของใหญ่ ปล่อยของเล็กไป
นี่ตัวใหญ่เลย
ไม่มีเพื่อนแล้ว
กับแมวแล้วเก็บของเรียบร้อยแล้ว กลับตี 4คลิปครึ่งวันกับ หนึ่งคืนครึ่งวันกับหนึ่งคืนไม่ถึงหนึ่งคืนดีหรอกกลับตี 4ครึ่งวันกับหนึ่งคืนทำไมครึ่งวันก็มาสายไงมารวมวันนี้ก็พอได้นะแดกเสดิร์ด
เก็บเบ็ดนี้ปลา
เก็บเบ็ดนี้ปลา เห็นตัว ห้อยลงแล้วสอง โอ้สวิง คลิปนี้ก็ได้ปลาพอสมควรครับนะไม่ใช่ว่าไม่ได้ได้อยู่นะสำหรับเหยื่อแดกเสดอแล้วก็หัวเชื้อ ที่แรกมันกินช้ามากผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เบ็ดเบอร์11กับ12พอเบ็ด11เบอร์12ปลาไม่ระแวงมันก็เลยเริ่มเข้า ช่วงเบ็ดเบอร์14 13 14นี่ไม่เอาเลย ปลาไม่เอาเลยครับนะเบอร์13 14ปลาไม่เอาเลยผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเบอร์11กับ12พอ11 12ปลามันไม่ระแวงมันก็เข้าจัดได้มันก็กินเรื่อยๆแหละกินเรื่อยๆก็ประมาณนี้แหละก็สำหรับแพนานุก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวลาไปก่อนครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทีโอฟร๊อกไทยแลนด์อย่าลืมเหยื่อนะครับนะหัวเชื้อ อย่างนี้เลยนี่นะก็ผลงานประมาณนี้แหละโดยรวมนะครับนะปลามันกินช้าอยู่ก็กินเรื่อยๆช่วงแรกๆก็น่าจะกินจัดอยู่นะเขาได้กันวันก็รวมๆ30ตัวได้30 40ตัวแหละช่วงนี้มันก็กินช้าหน่อย ถ้าไงก็มาได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายที่จะปล่อยไปแพร่พันธุ์ต่อปลาพรมนะ
ตายปะ
มันยังดิ้นอยู่จะตาย
Oh girl, oh girl, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。Oh I go, I go, you got me going psycho. Oh I know, I know，你不会等我太久。